เคยบอกเจ้าแล้วว่าอ้ายบอกเคยฮัก ใคร ตั้งหลักหัว
สุดยอด
เสียงดังดีมากเลย
เพื่อนกันวันเสาร์นะฮะนี่คือบรรยากาศของการแสดงสดนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับในสตูดิโอของแฟนทีวีฮะหลัง
ได้เปลี่ยนชุดแล้วครับเปลี่ยนชุดแล้วครับผม
เปลี่ยนชุดหล่อมาก
จากที่เราได้คุยกับไผ่คราวนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนรอคอยแต่นิดนึงเหอะ
ใช่ค่ะพี่ต้น
พี่ว่าด้านหลังเนี่ย
ครับผม
ถ้าเอาเราจะเห็นแดนเซอร์เนี่ยนะครับ
ครับพี่
พี่นึกว่าโกไคในสนกำลังจะมา
ทำไมคะ
ทำไมพี่
ก็คุณดูเป็นใต้มากเลยอ่ะ
ไม่ครับอัน
เป็นวัฒนธรรมอีสานใต
นี้เป็น อีสาน้ใต้พี่
อ๋ออีสานใต้
ถูก
ค่
เหรอฮะ
ต้องครับดูจากชุดจริงแล้วชุดนี้เป็นผ้าไหมจริงนะพี่
ะ
อ๋อครับครับ
ครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะจะนิดนึงฮะ
ครับผม ครับผม
นะอันนี้ถือว่าตื่นตาตื่นใจผมนะเอาสวยสวยจริง
อันนี้เป็นผ้าไหมจริง เป็นสินค้าโอท็อปจากจังหวัดสุรินทร์จริงๆ
ครับ
อ่
ครับ
ใช่ครับ
า
ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอันนี้เขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
ครับผม อันนี้เป็นเล็บครับพี่ครับ แต่ทำไมไม่ตัดเล็บล่ะครับ
ครับ ครับไม่ฮะมันเป็นความสวยงามนะฮะ
ครับผมเป็ นเล็บที่ใช้ฟ้อนครับพี่ครับ
ครับแล้วก็
เล็บฟ้อน
ครับผมครับ
ชุดของน้องทั้งหมดเนี่ยคือ
ครับอันนี้เหล็กดัดก็จากอีสานใต้ครับผมครับ
ที่ไหนก็มีจ้า
ครับ โอ้ ไม่แต่ชุดเสื้อไหมผ้าที่เราเห็นคือผ้าไหม
ใช่ครับ เป็นผ้าไหมครับเป็นผ้าไหมจริง
นะแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นความสวยงามในการฟ้อนทั้งผู้ชายผู้หญิงขอบคุณมากนะครับเชิญครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ระวังหัวด้วยนะครับข้างบนนะครับ
นะฮะ
ต้องบอกก่อนนะคะพี่ว่าก่อนจะได้น้องมายืน
ผม
blocking อย่างนี้ไผ่ตื่นแต่เช้าค่ะมาวันนี้มาทำการ
ถูกต้องครับ
blocking มาเซตด้วยตัวของตัวเองค่ะ
ถูกต้องครับ ผมกะว่าผมจะถ่ายกล้องเองด้วยนะครับผมจะได้ของ
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
ทำได้หลายอย่างนี่แหละค่ะคือสปิริตของหัวหน้าวงคนนี้ค่ะขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ
ครับผมครับ ถูกต้องครับ
เลิศมากๆเลยค่ะ
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะครับพี่ครับใต้โต๊ะครับผมครับ
ไม่ แม่เฮ้ย
ครับผมครับ
คุณถือว่าสุดยอดจริงวันนี้ขอบคุณต้อง
สุดยอดจริงๆมือ
ผมจ่ายไป
บอกขอบคุณมาก
อาชีพมาก
เยอะนะครับพูดขนาดนี้ผมจ่ายไปเยอะนะพี่นะ
เนี่ย
ถูกต้องครับผมครับ
เฮ้ยไปบอกเพื่อนๆอย่างล่ะ
ครับผมตำหมากให้เคี้ยว
แต่ที่แน่ๆเนี่ย
ค่ะ
สองครั้งครับ
เพลงที่เราเริ่มต้นในการร้องในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับพี่
โดยส่วนตัวผมไม่กล้าออกเสียงจริงๆนะครับวิธีการในการออกเสียงที่มันถูกต้อง
ออกเสียงยาก ค่ะ
นี่เลยครับเป็นครูครับ
ควรจะเป็นแบบไหนครับ
เนียงโนอีนา
มันต้อง
อ่ะพี่ต้นออก
อีกทีฮะ
ช้อนพี่
เสียงตามหนูค่ะ
ยังไงฮะ
มันต้องช้อนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน
ช้อนจากข้างล่างฮะ
ออกเสียงตาม
เนียง
เนียงโน อีนา
อีกทีนะ
พี่อ่ะ
เนียงโน
เนียงโน
อีนา
อีนาแปลว่า
ถูกต้องครับผม น้องอยู่ที่ไหนครับ
น้องอยู่ที่ไหนอยู่นี่เลยค่ะ
ครับผม
อ่ะงั้นตอนนี้ไผ่คุณพร้อมหรือยังฮะ
ค่ะพร้อมแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ถามพอลล่าผม
พร้อมพี่
คุณจะร้องแล้วสรุปคือพอลล่าจะไปร้องคู่กับคุณนะฮะ
อยากอยู่แต่ร้องไม่ได้
ครับผม เดี๋ยวให้ป้าเข้าไปดมยาเคี้ยวหมากรอนิดๆแล้วเรามาเจอกัน
เคี้ยวหมากรอ จ้า
<laughs> มันยังมีอีก2ครั้งพี่ยังมีอีก2รอบนะ
ยังมีอีกสอง
ได้จ้ะ
ครับผม
รอบ
อันนั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไผ่พร้อมนะฮะ
พร้อมแล้วครับ
เราจะไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกับคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศกับเพลงชื่อเนียงโนอีนาไผ่พงศธรครับ
เนียงโนอีนาต่อเนื่องสาวกันตรึมค่ะ
ช่วยกันปรบมือได้นะครับมาเอ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย ทางบ้านจะฟ้อนช่วยก็ได้นะครับ หมู่บ้านเฮามันเงียบเหงามาดอน เอาแม่บองร้อนจงว่าบ่คือเก่า บองเกลียงเนียงบ้านจากหมู่บ้านเฮา เรื่องราวเก่าๆเราผ่านจะเรียเสียสอ ชีวิตผู้คน รอแต่ฝนเทวา พึ่งภูมิปัญญาพอเอาแม่เอาเฮานอตำหูกผูกไหมสร้างกระบงกระทอ เนียงแนวอีนานอบ้องคนนี้รอโจคืนที่ ลุกได้นะครับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชะ ในห้องส่งใครฟ้อนช่วยวันนี้แสดงว่าคนนั้นจะมีแฟนหน้าตาดีที่สุดนะฮะ ได้ยินบ่เนียงเอ้ยใจบ้องมันห้องหา สดับบ่เนียงจ้าว่าแม่พอรอข่าวอยู่พิน เอ้ยละออกค่ะแม่ สาวแร่ที่รอฝน ดังคนที่รอหวัง ทุ่งแรงแห่งความหลังบ้องคนรอเจ้าบ่แค่ เนียงเนาอีนา เนียงเนาอีนา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชาวคลับแล้วอยู่ใส่เนาะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทางบ้านก็ร้องช่วยได้นะครับเฮ้ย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  ชะเฮ้ยเฮ้ย ลุกได้นะครับลุกได้นะครับ คนไหนสวยสุดลุกมาเลยดีกว่าครับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชะ ไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยินเสียงเลยครับไม่ได้ยินเลยอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้า ขอส่งกำลังใจตรงนี้นะครับไปถึงทางบ้านด้วยนะครับ ทางบ้านสามารถลุกฟ้อนได้นะครับ ฟ้อนน้ำกันมาที่ไหนอาสาวสุรินทร์อยู่ใส่นอ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เอ้าเอ้าชะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ โอ้เนียงเอ้ยอายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่าน มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปรีนา พูดจาภาษา เขมร ฮึดฮึด เอิงเอยเนียงลอสนอเสียงซอคมคำรายลำงามแท้ โอ้จะได้เจอไอ้ลงหักสาวขแม หัวใจอายแพ้ตั้งแต่แรกพบสบตา ลืมเจ้าพรึมพรึมเงาสาวกันเตรียมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไว้ได้มาพบพา กลัดนมติงต้องรำตักกะแต อ่อนแดนเดียวบางน่ารักน่าชังดังอับสรา ดอกดินนถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบองสลังอ้าวเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินอ้าว ลุกได้นะครับลุกได้นะมา เฮ้ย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 
เอ้าเอ้า
จดเอ่ยเนียงสนามเสน่ห์เจ้าหอมดนใจอายไฟฟัน กราบไหว้บอนขอพ่อสุริยวรมัน ขอเนียงเจ้านั้น สลันวองพ้องสะโก หากบุญนำพา มีวาสนา คงได้หวนมาอีกคน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองทนยังคงมีมนบ่เคยสางซา หนึ่งสองอ้าวพรึมจอพรึมพรึมเฮ้ย สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา กลัดนกจึงต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแน่นเดียวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินนถิ่นทุ่งกลาอยากบอกเมียว่า
เสียงเจ้าข่าวมองอยู่แสง เฮ้ยเฮ้ยเอ้า ชะ ดัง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 มา
ลืมตรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มา